สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ด้วยสถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาดทำให้เรายังไม่ได้เจอหน้ากัน
และวันนี้คุณครูก็จะมาแนะนำตัวเองให้เด็กๆได้รู้จักกันนะคะ
ครูศิลป์นะคะ
ครูจอยค่ะ
เป็นครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องโดราเอมอน แต่ว่าวันนี้คุณครูก็มีสถานที่มาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักในโรงเรียนของเรากันนะคะ
ที่ตั้งของโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ 190 หมู่ 5 ถนนสังขทัตธำรง ตำบลประโคนชัย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ชมสถานที่ที่เด็กๆชื่นชอบกันดีกว่า 1. สนามเด็กเล่น 2. บ้านน้อย และสุดท้ายก็คือบ่อทรายของเรานั่นเอง
เด็กๆได้รู้จักคุณครูแล้ว คุณครูก็อยากรู้จักเด็กๆกันบ้าง คุณครูอยากให้เด็กๆอัดคลิปแนะนำตัวเอง ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องของเราให้คุณครูและเพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ คุณครูรออยู่นะคะ
แล้วเรามาพบกันนะคะเด็กๆ พ่อแม่รักลูกดั่งดวงจิต กัลยาประสิทธิ์ดุจอ้อมแขนแทนท่าน